สวัสดีครับ ผมปิยวัฒน์พงศ์กิจวิพาทนะครับ เป็น Assistant Product Manager จากบริษัท Sektor ประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการมินิรีวิวสินค้าเป็น Solution Healthcare นะครับ ก็จะมีสินค้า สอง ตัวด้วยกันก็คือตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Ergotron นะครับ เป็นรถเข็นทางการแพทย์รุ่น StyleView เอส วี สี่ศูนย์หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับ กับตัวนี้จะเป็นจอมอนิเตอร์จากทางเราเป็นแบรนด์ Element นะครับ รุ่น เค เก้าห้าเก้า นะครับ ก็จะเป็น All in One พี ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ unbox ตัว Ergotron เอส วี สี่สิบ กันก่อนนะครับ เชิญรับชมได้ครับ พอเปิดกล่องมาก็จะเห็นได้ว่ามีการแพ็คอย่างแน่นหนานะครับ เมื่อเปิดฝากล่องจะเห็นว่ามีชุดอุปกรณ์เสริมสำหรับใช้ประกอบอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ในซองจะมีคู่มือสำหรับการประกอบมาให้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวอุปกรณ์ติดตั้งก็จะรวมกันมาอยู่ในถุงใสๆอันนี้ รวมทั้งที่วางอะแดปเตอร์ก็มีมาให้ในถุงด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็คือตัววางสแกนเนอร์ อันนี้จะเป็นฝาครอบเสา แล้วก็มีแผ่นไกด์มาให้ อันนี้ก็จะเป็นที่วางตัวคอมพิวเตอร์ข้างในนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นกุญแจสำหรับล็อกลิ้นชัก การติดตั้งนะครับก็เริ่มจากการวางตัวรถตั้งขึ้น แล้วก็ปลดล็อกขาก่อนเพื่อที่จะเลื่อนออกมาจากกล่องนะครับ จะได้เลื่อนออกมาได้อย่างง่ายดาย ก็เลื่อนออกมาได้เลย มาเริ่มการติดตั้งนะครับ การติดตั้งภายในจะเริ่มจากการตัวติดที่วาง ซี พี ยู case นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้จะใช้เป็นวางปุ๊บ แล้วก็ ใช้น็อตสี่ตัวด้านล่างไขให้แน่น นะครับ ตัวต่อไปก็คือสายรัดกันขยับ ก็หลังจากที่วางตัว ซี พี ยู แล้วก็มีการ ทำให้ตัว ซี พี ยู เคสแน่นหนาขึ้นในการรัด เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไขไขน็อตก่อน อ่าชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวติดตั้งอะแดปเตอร์ที่วางอะแดปเตอร์นะครับก็ตัวนี้จะมีมาให้ติดกับน็อตสองตัว ทางด้านในนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับ cable tie สองอัน เพื่อติดตัวอะแดปเตอร์ ส่วนอันนี้ มาติดตั้งตัวที่วางสแกนเนอร์นะครับโดยการเลื่อนเข้าที่ด้านหลังได้เลยนะครับแล้วก็เลือกระดับความสูงตามต้องการ เราค่อยๆขัดน็อตให้แน่นทั้งสองตัวนะครับเท่านี้ตัวสแกนเนอร์ก็จะไม่เลื่อนไปไหนแล้ว อืมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการทำการติดตั้งสายดินแล้วก็ปิดฝานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแท่นวางฝ่ามือหน้าคีย์บอร์ดนะครับจะมีที่ที่ติดกาวมาให้ในตัวก็จะมีตัวนี้เป็นแผ่นแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็รอให้แอลกอฮอล์แห้งประมาณหกสิบวินาที จากนั้นก็ติดตัวนี้ตัวแท่นวางฝ่ามือเข้าไปได้เลย ตัวต่อไปจะเป็นจอ Element นะครับก็ ติดตั้งได้อย่างง่ายดายเพราะว่าตัวด้านหลังเป็น VESA Mounting ขนาด เจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งร้อย ก็สามารถเลือกใช้ได้ว่าจะเอาอันไหนอันนี้เราเลือกใช้ที่หนึ่งร้อยนะครับก็ ในซองจะมีตัวน็อตมาให้ ก็สามารถเอามาติดด้านหลังได้เลยทั้งสี่มุม โอเคแล้วก็ลองเช็คนะครับว่าแน่นพอหรือยัง อ่าอันนี้ก็จะเห็นว่าแน่นแล้วก็หมุนได้ไม่มีปัญหานะครับ ตัว Element นะครับมีขนาดหน้าจอ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ทำงานโดยระบบ Windows สิบ ไอ โอ ที นะครับตัววัสดุที่ใช้จะเป็น Medical Grade ทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่ด้านล่างตัวเครื่องจะมีปุ่มเซ็นเซอร์ไฟ ปุ่มแรกนะครับสำหรับเปิดปิดไฟฉายปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มที่ไว้ล็อกตัวหน้าจอนะครับปุ่มที่สามเป็นการปลดล็อกหน้าจอนะครับ มาดูที่พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับช่องด้านหลังด้านล่างตรงนี้ จะมีรูแลนให้สองพอร์ตนะครับแล้วก็มีตรงนี้รูไมค์ แล้วก็รูลำโพงนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัว ยู เอส บี สาม ทั้งหมดสี่พอร์ต นะครับ ตรงนี้สองช่องตรงนี้อีกสองช่องนะครับแล้วก็มี COM port สองช่อง แล้วก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้หนึ่งช่องกับตัว ยู เอส บี ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ส่วนด้านบนด้านข้างก็คือจะมีแบตเตอรี่ให้สามช่องนะครับก็อันนี้มาลองใส่แบต ปึ๊บตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกแบตไม่ให้หล่นออกมาได้นะครับ ก็ใส่เสร็จแล้วก็ล็อกแล้วก็ปิดฝา ครับ และนี่ก็คือมินิรีวิวทั้งหมดของสินค้าจาก Ergotron รุ่น เอส วี สี่ศูนย์หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับ กับตัว Element เค เก้าห้าเก้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube ของเรานะครับ SEKTORTH เพื่อติดตามข่าวสารรับข้อมูลสินค้าต่างๆ เพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามผมได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ